สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่โชคชะตาวาสนานำพามาเป็นรักแท้ของคุณ เขาเป็นใคร เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ เรามาดูสถานการณ์ตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร ใช่ตัวคุณไหม ถ้าไม่ใช่สถานการณ์ตัวคุณพลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ ตัวคุณ พระแม่โพธิ์ศพ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข มีบุญกุศลช่วย วาสนาดี ด้วยมีเสน่ห์ โชคชะตาสิ่งที่ดีๆ เมื่อคุณคิดคุณปรารถนาจะสำเร็จสมหวัง พระแม่โพธิ์ศพ ความอุดมสมบูรณ์ การประสบผลสำเร็จ มีโชค มีลาภ ดวงดี มีโชคดี เข้ามาในชีวิตคุณ พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร ในสิ่งที่คุณอ้อนวอนร้องขอคุณปรารถนา หรืออยู่ไกลอยู่ห่าง ความนิ่ง ความเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็เป็นไปได้ ร้องขอ ความไกล ความห่าง ทศกัณฐ์ออกรบ ความวุ่นวาย ความวิตกกังวล ในหลายๆเรื่อง แล้วผิดพลาดเสียใจผิดหวัง แล้วคุณก็จะสมหวังได้ ความทุกข์ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินความรัก ความทุกข์ความวุ่นวาย แต่สำหรับพญาราชสีห์ ความมุ่งมั่นกล้าแกร่งไม่ยอมแพ้ กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง ก้าวไปข้างหน้า ด้วยความวิริยะอุตสาหะมานะพยายามของคุณ ไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ได้ แล้วถ้ามองถึงเรื่องการงานคุณ ดูคุณเรียกร้องอ้อนวอนให้ได้มาเหมือนปรารถนา ร้องขอการงาน ความทุกข์วิตกกังวลผิดผิดมีแต่อุปสรรค ด้วยด้วยความกล้าแกร่งไม่ยอมแพ้ของคุณ เมื่อผ่านพ้นอุปสรรคชีวิตคุณก็จะอุดมสมบูรณ์ประสบผลสำเร็จ ชื่อเสียงชัยชนะรออยู่ ไม่ว่าการงานการเงิน ความทุกข์ความวิตกกังวล การงานการเงิน ในที่สุดคุณก็จะก้าวไปถึงเป้าหมาย แล้วโชคชะตาดีๆก็จะหมุนเวียนเข้ามา ด้วยความรอบคอบ ด้วยคุณพยายามซ้ำ ไม่ควรดื้อรั้นดันทุรัง รอบคอบ ด้วยความอดทน สถานการณ์ชีวิตคุณ พระใต้สำรับก็พญาราชสีห์มุ่งมั่นกล้าแกร่งไม่ยอมแพ้นะ ด้วยความพยายามพยายามความสำเร็จรออยู่ ประสบผลสำเร็จ นี่ก็สมหวังที่คุณร้องขอ ที่คุณมีอุปสรรคปัญหาณตอนนี้ที่เผชิญอยู่ที่ต้องต่อสู้ ความวุ่นวายมากมายหลายด้านทุกข์อึดอัดวิตกกังวล พบกับความขัดแย้งด้วยการคิดตัดสินใจทำอะไรโอกาสคิดผิดตัดสินใจผิดทุกอย่างปัญหา แต่คุณก็จะสมหวังก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ สมหวังดังที่คุณปรารถนาร้องขอ ไพ่ก็ย้ำซ้ำเหมือนเหมือนเดิม เรามาดูการงานคุณเป็นอย่างไร จะทำอย่างไร เป็นอย่างไรอีก ความ ความพระศิวะไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ได้ดังที่คุณคิดคุณต้องการ หรือมีปัญหาให้คุณแก้ไขเฉพาะหน้าอยู่เรื่อยๆ ด้วย ด้วยความอดทนมานะพยายามของคุณ ต้อง ต้องดูแลคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลา การลุยกาเสี่ยงบุกเบิกลุยกุยทางทำงานด้วยความเชื่อมั่น ใบเดิม พญาราชสีห์มีความเป็นผู้นำ บริหารจัดการแก้ไขปัญหาได้และเป็นที่พึ่งให้กับคนอื่นได้ เมื่อคุณอดทนทำด้วยความกล้าแกร่ง เมื่อ เมื่อ เมื่อเสร็จสิ้นอุปสรรคปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ด้วยความอดทนของคุณ ไพ่ก็ย้ำซ้ำเหมือนเดิมว่าคุณก็จะพบความสำเร็จ ชื่อเสียงความเจริญก้าวหน้าเป็นที่ยอมรับของผู้คนรอบข้างเจริญรุ่งเรืองได้ แล้วการเงินคุณเป็นอย่างไร สถานการณ์การเงินคุณ พระพิฆเนศทรงหนูเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เริ่มต้นคิดลงทุนทำอะไรลงไป โอกาสประสบผลสำเร็จ ด้วยความมานะพยายามของคุณเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ ด้วยแรงกายแรงใจ แต่ได้รับผลตอบแทนที่ดี ด้วยความอดทนของคุณ พระแม่ธรณีรู้จักคุณค่าของเงิน บริหารจัดการการเงินได้ดี รู้จักวางแผน มีโชคมีลาภ สำเร็จสมหวัง ด้วยความไม่ยอมแพ้ของคุณ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ความรัก เรามาดูความรัก ความรักของคุณจะเป็นอย่างไร พระพรหมฤาษีปรารถนาความรักที่ดีที่เข้าใจคุณ มีความเป็นผู้ใหญ่ ทัศนคติความคิด เหมือนคบกันเป็น เหมือนเข้าใจกัน ต้องการคนเข้าใจคุณ รอคอย การรอคอย ความวุ่นวาย วิตกกังวล ความรัก ความทุกข์ แต่ถ้ามองความรักคุณ เคยผิดหวัง ความเสียใจ คุณจะเจอคู่รักคนที่ดีพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆมาให้คุณ จนคนอื่นอิจฉา หรือคุณทุกข์เรียกร้องอ้อนวอนคนที่นิ่งที่ไกลที่ห่าง คุณก็จะสมหวัง เมื่อคุณรอคอย แล้วคุณรอคอยคนที่ดีก็จะได้ดังที่คุณคิด เพราะคุณวิตกกังวลในการรอคอยอดทน มีความซื่อสัตย์ จนกว่าจะสมหวัง พบคนที่ใช่ ลูกคู่ที่เหมาะสมกับคุณต้องเป็นผู้ใหญ่ หรือต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างที่ ผู้ใหญ่แนะนำให้ จะเป็นคู่ที่ดีที่ที่เหมาะสมกับคุณ อย่างที่คุณรอคอย แต่คุณก็ยังมีความวุ่นวายวิตกกังวลกับความรักความ ไม่เข้าใจกันหึงหวง ใต้สำรับย้ำซ้ำความรักคุณ กว่าจะสำเร็จสมหวังต้องรอคอยต้องผ่านอุปสรรคมากมาย รอคอยเรื่องความรักแล้วพบคนที่ดีได้ แต่เรื่องการงานการเงินคุณจะประสบผลสำเร็จเพราะพระเทวฤาษี ประสบผลสำเร็จทางการงานการเงินแต่เรื่องความรักต้องอดทนรอคอยกว่าจะสมหวัง ไพ่พระเพลิงต้องสุขุมรอบคอบเยือกเย็นค่อยคิดค่อยแก้ก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ สมหวังคนรอคอยคุณที่คุณปรารถนา สถานการณ์ ชีวิตคุณ เรามาดูความรักคุณเป็นอย่างไรไพ่ออราเคิลช่วยบอกที ความรักกุญแจแหวน มีคนมาให้คุณเลือกมากมาย ให้คุณเลือกก็ย้ำซ้ำนี่ก็มีคนมาให้คุณเลือกมากมายพร้อมที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ ซ่อนหน้ากากเก็บซ่อนซุกซ่อนความรู้สึกที่แท้จริง หรือคุณแอบซ่อนความรักคนที่คุณรอคอยคิดถึงปรารถนาอยู่หรือมีคนแอบมองแอบส่องแอบรักคุณอยู่ แล้วมีมาให้เลือกมากมาย ในเวลาเดียวกันความเจ็บอกหักผิดหวังคุณอยู่ในความเจ็บความเศร้าความเสียใจ ผิดหวังกับความรัก รูปภาพ ดูรูปภาพหรือคิดถึงคนเก่าเรื่องเก่าๆทำให้คุณ คิดถึงในอดีต ความจำแล้วแล้วปรับปรุงความจำใหม่ ปรับปรุงความจำที่ดีๆกับเรื่องเก่าๆปรับปรุงแก้ไขคิดใหม่ทำใหม่ แก้ไขปรับปรุงใหม่ จะมีคนมาให้คุณเลือกมากมายในเวลาเดียวกัน แล้วในหัวข้อ โชคชะตาคนที่โชคชะตาวาสนานำพา มาเป็นรักแท้ของคุณ มีมากมายให้คุณที่จะเลือก แล้วเขาเป็นใคร เรามาดู มาดูว่าเขาเป็นใคร แล้วระหว่างคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรเขาเป็นใคร คนที่โชคชะตาวาสนานำมานำพามาเป็นรักแท้ของคุณ เป็นอย่างไรจะสมหวังไหมอันนี้ก็อยู่ไกลอยู่ห่างระยะทาง ความแตกต่าง คุณกับเขาแตกต่างกัน อยู่ไกลอยู่ห่าง อืม ขัดแย้งในเรื่องความรัก ความไม่เข้าใจกัน ชอบคนละแบบคนละอย่าง ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง กับความรัก ความทุกข์ ความวิตกกังวลกับความรักอยู่ในตอนนี้ ความรักที่ยังไม่สมหวัง หรือเขามีปัญหาอุปสรรคกับความรักอยู่ตอนนี้ พบกับความขัดแย้ง ความรักเขา คนที่เขา คนเก่า เพื่อนเก่า คนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน คุณเคยรู้จักกันแล้ว ล้อเลียน เขายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบ ณ ตอนนี้มากกว่าความรู้สึกของเขาเองหรือกว่าของคุณ แล้วก็อยู่ไกลอยู่ห่างระยะทางความแตกต่างหรืออยู่ใกล้ก็ยังเหมือนอยู่ไกล คุณเคยรู้จักกันมาแล้ว แล้วเป็นเหมือนคนที่โชคชะตาวาสนานำพามาเป็นรักแท้ของคุณ เขายังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ ดูเหงาดูเศร้า เขากำลังเศร้าผิดหวังเสียใจกับความรัก ทุกอย่างยังไม่เป็นดังที่คิดที่เขาต้องการ อันนี้ก็ทุกข์วิตกกังวลกับความรัก ความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน ปลอบใจ เขากำลังอยู่ในความเสียใจ ต้องการการปลอบใจ ความห่วงใย หรือปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก หรือเขาต้องการกำลังใจจากคุณ จากคนรัก มีคนเข้าใจเขา ต้องการให้คนเข้าใจ แล้วเขาเหงาเศร้า วิตกกังวลทุกอย่างไม่เป็นไปดังที่เขาคิดเขาต้องการ เรื่องความรักชีวิตเขา ดูเขาเหงา เพราะ เพราะนี้ก็ย้ำซ้ำความขัดแย้งกับความรัก ความทุกข์ ความวิตกกังวลกับความรักอยู่ในตอนนี้ เขาวงกตมากด้วยอุปสรรคปัญหา เป็นปัญหาที่อยู่ในเขาวงกตกว่าจะออกจากอุปสรรคปัญหาหรือรักซ้อนความซับซ้อนกับเรื่องความรักเพื่อที่จะมาเป็นคู่ที่ดีของคุณพ่อแม่ลูก เขากำลังอยู่ในอุปสรรคปัญหาที่จะต้องแก้ไข ต้องการคนเข้าใจ แล้วเขาเป็นอย่างไรอีก ดู ดูคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อน แฟนคลับ ดูคุณเป็นแฟนคลับเขาเป็นแฟน แฟนคลับความห่วงใยตามส่องตามมองคุณ ห่วงใย นำสิ่งดีๆมาให้คุณ ห่วงใยคุณ ความรักความเข้าใจ แฟนคลับรู้ในหัวใจเขาก็ยังมีคุณอยู่ แล้วในห้องเขาก็มีแต่รูปคุณ มีคุณ เขายังกอดความรู้สึกกอดคุณไว้ คิดถึงห่วงใย ปรารถนาดี คุณสุขเขาก็สุข คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ คิดถึง คิดถึงแต่คุณ คิดถึงแต่ยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องทำต้องรับผิดชอบที่ผ่านมา ยัง ยังไม่สมหวัง แล้วก็คุณกับเขารู้จักกัน เขาก็ยังห่วงใยคุณ แล้วโชคชะตาวาสนานำพาเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณ แล้วสรุปเป็นอย่างไร ทีเดียวไม่พออยากอยู่ใกล้คุณมาก คิดถึงผูกพัน คิดถึงเวลาพูดคุยกับคุณอยู่ใกล้คุณ สัมผัสตัวคุณ รู้คุณเคยผูกพันกันมาก่อน เขาเหงาเศร้าวิตกกังวลทุกอย่างไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการ เขาคิดถึงคุณมาก แล้วคนที่คุณคิดถึงเขา เขาคิดถึงคุณคนเก่าๆ คนที่คุณเคยรู้จัก ตอนนี้ยังเป็นคู่เสีย มีอุปสรรคปัญหา หรือเขากำลังมีปัญหากับความรัก พบแต่ปัญหา มีแต่คนที่นำพาปัญหามาให้เขา เพราะเขาก็ยังอยู่ในเขาวงกตเป็นอุปสรรคปัญหา ต้อง ต้องออกจากปัญหาก่อน อันนี้ก็ขัดแย้งทุกข์วิตกกังวลกับความรัก แต่คิดถึงคุณ เขา เขาเป็นคนที่โชคชะตาวาสนานำพามาเป็นรักแท้ ห่วงใยคิดถึง แล้วเรามาดูเขาชีวิตเขาเป็นอย่างไร สถานการณ์ชีวิตการงานการเงิน ชีวิตเขาเป็นอย่างไรตอนนี้ เขาจะทำอย่างไรแก้ไขอย่างไรชีวิตเขา ตัวเขา พระแม่ปราวตี ดูเขาจะเป็นคนจิตใจดี มีความอบอุ่นจริงใจ มีเมตตา ใครเห็นใครก็รักห่วงใยช่วยเหลือ แล้วเขาเป็นคนที่อบอ้อมอารี เป็นผู้ชายก็มีนารีอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้ใหญ่ก็มีได้รับความเคารพจากผู้ที่อายุน้อยกว่า เด็กๆกว่า แล้วเป็นเด็กก็มีผู้ใหญ่ปกป้องอบอุ้มดูแลเมตตาช่วยเหลือ ให้เขาชีวิตเขาประสบผลสำเร็จ ดวงชะตาวาสนาเขาดี คนรักเมตตา เทพเสาร์ เขาดูเขาเดี๋ยวอย่างไรอีก การเผชิญ อุปสรรคมากมาย บรรลุเป้าหมาย คงเบ้งที่เขาคิดเขาต้องการได้ ความสุขความอบอุ่น ถ้ามองเรื่องการเงินเขาในการเงิน กว่าจะได้ทรัพย์สินเงินทองมาเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟัน แล้วทำให้เขาเข้าใจ เข้าใจชีวิตเข้าใจว่าเงินหามาได้ด้วยความยากลำบาก ถ้าเขารู้จักคุณค่าของเงิน รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัว รู้จักใช้เงินลงทุน หรือบางคนบางท่านคนอื่นมองว่าเขาออกจะเป็นคนขี้เหนียว รู้จักคุณค่าของเงิน บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ได้ เป้าหมายที่เขาวางไว้ พระแม่ธรณี หนักแน่นเด็ดเดี่ยว อดทนเป็นที่พึ่งให้กับคนรอบข้าง คนครอบครัว มานะบากบั่นเพื่อบรรลุเป้าหมาย เขาคิดปรารถนาได้ แล้วอย่างไร การแข่งขัน ณ ตอนนี้ ไก่ทองปราบชาละวัน การอดทนต่อสู้แข่งขันเพื่อบรรลุเป้าหมาย ที่คิดที่ต้องการ อย่างไรอีก พระอสุรินราหู ดูเขาดูดูเขาจะเศร้าเสียใจ เหมือนมีปัญหามากมายไม่ให้เขาแก้ไข ตำแหน่งของความความแก้ไข เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดความอึดอัดความทุกข์มีเรื่องราวมากมายให้เขาแก้ไขในชีวิต ในทุกเรื่อง หรือเขาทำให้เขาต้องอดทนนะตอนนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาต้องการเนี่ยหนักแน่นต่อสู้ฝ่าฟันแข่งขัน เพื่อชีวิตที่ดี พระแม่คงคา พระเกศมงคล ดูจิตใจเขาเป็นบุญเป็นกุศล และเขาทำสิ่งที่ดี มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลให้เขาสำเร็จสมหวังสมปรารถนา ที่เขาทุกข์วิตกกังวลกับอุปสรรคปัญหาต้องแก้ไข ในหลายๆเรื่องไม่ว่าความรักการงานการเงิน แล้วแต่ละคนละท่านที่เขาเผชิญอยู่ ด้วยบุญกุศลด้วยการให้จิตใจดี ความอบอ้อมอารีของเขาอ่ะ ได้ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วถ้ามองความรักเขา เขามีเขาเหมือนเขาคิดว่าความรักสามารถให้กันได้ด้วยความซื่อสัตย์มั่นคงจริงใจ รักที่บริสุทธิ์ใจ แล้วเขาใช้เหตุและผล ดูเรียนรู้จากคนรอบข้าง เพื่อพัฒนาปรับปรุงความรักให้ให้ก้าวหน้าสำเร็จสมหวัง ใจกว้าง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สมหวัง พระนางสุรัตวดี มีโชคมีลาภ ความอุดมสมบูรณ์ สำเร็จสมหวัง ในที่เขาปรารถนา แล้วคู่กับไพ่บรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ ต่อสู้แล้วชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดไม่ว่าการงานการเงินความรักแล้วก็สมหวังสมปรารถนา มีโชคมีลาภ สร้างสรรค์ผลงานการงานวิษณุกรรม คิดค้นเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นสร้างผลงานเก่งเฉลียวฉลาด ทำได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการแต่ตอนนี้ดูว่ามีอุปสรรคปัญหาให้เขาทุกข์เครียดวิตกกังวล แต่ด้วยความดีความอดทนของเขาก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ บรรลุเป้าหมายพระรามแผงสอนมีโชคมีลาภ ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าดังที่เขาคิดเขาต้องการแล้วเขาอดทนจนกว่า จนกว่าจะประสบผลสำเร็จสมหวัง สรุป เรียนรู้ศึกษาทบทวนทำความเข้าใจ เพื่อแก้ไขอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้น ด้วยด้วยความดีของเขากวางกวางทองพรหมวิหารธรรม บุญกุศล ด้วยการให้ ใจบุญใจดีช่วยเหลือนำพาให้เขาประสบผลสำเร็จ สิ่งที่เขาคิดเขาก็ต้องการหรือมีอุปสรรคที่เขาเผชิญอยู่ตอนนี้ก้าวข้ามไปได้หรือความรักเผชิญกับปัญหาความรักความ ที่ย้ำซ้ำแล้วแต่ละคนละท่านที่ต่อสู้ กับเหตุการณ์รอบตัวรอบข้างบรรลุเป้าหมายที่คิดที่วางไว้ได้เรามาดูว่าบางคนบางท่านเขาก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์หรือไม่ก็เกิดเดือนมกราคมหรือราศีมังกร หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ หรือไม่ก็เกิดราศีธนูหรือเกิดเดือนธันวาคม หรือไม่ก็เกิดวันพฤหัสบดี คนที่ โชคชะตาวาสนา จะนำพามาเป็นรักแท้ของคุณ เขาเขา บรรลุเป้าหมายที่เขาวางไว้ได้ถ้ามองเรื่องการงานเขาก็ประสบผลสำเร็จได้พระวิษณุกรรม มีฝีมือมีความรู้ความสามารถความอดทน หรือเป็นเหมือน เป็นช่างมีฝีมือหรือสร้างสรรค์ผลงานทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวในการงานแล้วก็โชคลาภอ่ะเขาบรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาวางแผนไว้ไพ่ก็ย้ำซ้ำแล้วก็ทบทวนทำความเข้าใจความดีความอดทนยิ่งให้ยิ่งได้บรรลุเป้าหมายที่เขาคิดเขาต่อสู้อยู่ตอนนี้ แล้วนี่ก็บอกถึงเป้าหมายขงเบ้งพละกำลังความสามารถความสำเร็จรออยู่ ที่เขาปรารถนาที่เขาต้องการไม่ว่าการงานการเงินความรัก ในชีวิตเขา แล้วเรามาดูว่า เขารู้สึกอย่างไรกับความรัก กับคุณ กับความรักนี้ แล้วโชคชะตาวาสนานำพาไม่ให้คุณกับเขาได้พบเจอกันแล้วคุณกับเขาเคยรู้จักกันมาก่อน ร่มโพล่มไทรเขาจะเป็นต้นไม้ใหญ่เป็นที่พึ่งให้คุณให้ความร่มเย็นความอบอุ่นแก่คุณ โลเลแต่เขายังไม่มั่นใจว่าคุณคิดอย่างไรกับเขาจะรักเขาไหม ไปต่อไม่ไหวตอนนี้ชีวิตเขามีอุปสรรคปัญหา ว่าคิดแก้ไขไปต่อไม่ได้หรือไม่มีคุณชีวิตเขาไปต่อไม่ได้แล้วเขาสับสนลังเลว่าควรจะทำอย่างไรประสาททรายความพังความวิตกกังวลกลัวความผิดหวังความเสียใจ คิดถึงเรื่องอดีตปมอดีตเรื่องเก่าๆเรื่องอุปสรรคปัญหาในอดีตของเขาหรือระหว่างคุณกับเขา เขาทุกข์วิตกกังวลกับเรื่องความรัก แต่เขาจะเป็นที่พึ่งให้คุณให้ความรักความอบอุ่นแล้วถ้าบอกคุณได้เขาจะบอกคุณว่าอย่างไร แล้วโชคชะตาวาสนาจะนำพาให้เขามาเป็นรักแท้ของคุณเขาจะบอกคุณว่า นิ่งหลบเขานิ่งเขาคิดแต่เขาช้าแต่ต้องการความมั่นคงเพราะเหมือนว่าเขาช้า แล้วเขาไม่ทำอะไรดูนิ่งตอนนี้แต่เขา ต้องการความมั่นคง สร้างความมั่นคงให้ให้ความอดทนให้มั่นใจ หรือกำลังเรียนรู้หรือเขากำลังวิตกกังวลว่าจะทำอย่างไรยังไม่กล้าไม่มั่นใจกลัวความพังความ หัวใจเขาอ่อนแออยู่ตอนนี้ เหมือนเขากำลังเผชิญอุปสรรคปัญหาผิดหวังความเสียใจความเศร้าความทุกข์ ถูกหลอกถูกลวงผิดหวังน่ะเขาก็กลัวความผิดหวังเขาอยากบอกอะไรคุณอีกวนกลับมา หัวใจเขาไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดกลับมาหาคุณมีแต่คุณ เขาบอกว่าเขาเขาดวงชะตาชีวิตเขาผูกพันกับคุณ อยากกลับมาหาคุณ มีคุณอยู่ น้ำผึ้งและยาพิษเขาทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันในตอนนี้ เขาอยากบอกให้คุณรู้แล้วเขาก็ผูกพันกับคุณใต้สำรับคำสาบาน เหมือนผูกพันคิดถึงเหมือนเคยสาบานไว้ว่าจะรักคุณตลอดไปรักมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วที่ผ่านมา ผูกพันเขาอยากบอกคุณเขาจะกลับมาหาคุณหัวใจเขามีคุณไปไหนไม่ได้แล้วเขากำลังวิตกกังวล แล้วเรามาดูว่า เขาจะทำอย่างไร แล้วโชคชะตาวาสนานำพาให้เขามาเป็นรักแท้ของคุณ ให้รักคุณ เขาเขาคิดจะทำอย่างไรเป็นอย่างไรอีกนะตอนนี้เพราะตอนนี้รู้สึกเขาเศร้าอันนี้ก็เศร้าฉันรู้ว่าการที่ฉันไม่สามารถตัดสินใจได้ทำให้คุณเจ็บแล้วเขาเจ็บความความเศร้าเขาก็อยู่ในความเจ็บความเสียใจ กับปัญหาความรักฉันไม่ได้ทำเมื่อฉันควรจะทำเขาพลาดโอกาส เขาว่าเขากลัวเขาเองพลาดโอกาสที่ดี ที่ควรจะพูดจะบอกคุณก็ไม่ทำและทำให้เจ็บ รู้สึก ฉันรู้สึกว่าคุณไม่สนใจ เขารู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขาแล้ว ไม่รักเขาแล้ว แล้วเขาให้เขาเจ็บ คุณเป็นคนดีกว่าฉัน คุณดีกว่าเขา บทเรียนที่ฉันเรียนรู้จัก ระหว่างคุณกับเขา เขาไม่ลืม เขาไม่เคยลืมคุณ และเขาก็จะไม่ลืมคุณ เรามาดูความคิดเขาอีก เขาจะเข้ามาเป็นรักแท้ของคุณ เป็นอย่างไร เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไร ฉันหวังว่าเส้นทางของ ของคุณกับเขา จะมาพบกันอีกครั้ง จะพบเจอกันเป็นคู่กันอีกครั้งในอนาคต ฉันไม่อาจละทิ้งคุณไปได้อีกต่อไป เขาไม่ เขารู้สึกผูกพันกับคุณ ฉันไม่ใช่คน คนเดียวกัน เขาไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่คนที่ไม่ดีแล้ว เขาเปลี่ยนใหม่ เป็นคนที่ดีแล้ว ฉันรักคุณมาก คุณสม คนสมบูรณ์แบบ สำหรับเขามาก เขารักคุณ คุณสมบูรณ์แบบ หรือเหมือนเพียบพร้อมสำหรับเขาในทุกๆด้าน ฉันคิดถึงบทสนทนาและเสียงของคุณ คิดถึงคุณ เขาไม่ลืมคุณ